ค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ครูชื่อครูรัตน์ติการณ์ สันทัดนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราก็ยังอยู่ในการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ หน่วยที่เราเรียนในวันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เหมือนเดิมนะลูก แต่เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องล้อและเพลาเด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะ อุปกรณ์นะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของล้อและเพลาแต่ว่ามันถูกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้านอื่นได้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงนี้เราจะได้ทำการศึกษาพร้อมๆกันค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปศึกษากันเด็กๆจำได้ไหมคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนความรู้เดิมให้เด็กๆฟังนะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะที่เราเรียนไปนะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะเด็กๆจำได้ไหมเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องลิ่มไปนั่นเองนะคะลิ่มก็เป็นอุปกรณ์นะคะที่ใช้เรื่องของพื้นเอียงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงอีกอย่างหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ เครื่องกลประเภททุ่นแรงนะคะ โดยที่ริมเนี่ยที่ดีเนี่ยจะต้องมีความหนานะคะด้านบนนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะแล้วก็มีความยาวนะคะ มากมันถึงจะช่วยผ่อนแรงได้เยอะนั่นเองนะคะ ทีนี้ในการหานะคะ ค่าของริมเนี่ยเราจะหาได้จากสูตร E คูณ H เท่ากับ W คูณ L นั่นเองนะคะ อย่างโจทย์อันนี้นะคะที่ครูให้มาครูบอกว่าขวานอันหนึ่งเนี่ยมีลักษณะเป็นริมนะคะหนา5เซนติเมตรยาว3เซนติเมตรนะคะ ถ้าออกแรงฟันเนี่ยที่มีความต้านทาน300นิวตันจะต้องออกแรงฟันเท่าไหร่ ที่นี้ต้องดูก่อนว่าเขาให้อะไรมานะคะ H คือความสูงนะคะ เขาให้ความสูงมาก็คือ3เซนติเมตรยาวกับสูงก็คือเหมือนกันนะลูกนะคะ ต่อมา L คือความหนาของริมนะคะ เขาให้มาเท่ากับ5เซนติเมตรส่วน W คือแรงต้านนะคะ โจทย์ให้มาแล้วคือ300นิวตัน เขาให้เราหาค่า E ค่า E ก็คือแรงพยายามนั่นเองนะคะ เราก็เข้าสูตรได้เลยนะคะ E คูณ H เท่ากับ W คูณ L พอเราเข้าสูตรแล้วนะ เรารู้แต่ละตัวแล้วนะคะ เราก็แทนค่าออกไปเลยนะคะ เรายังไม่รู้ค่า e เราก็ทิ้งค่า e ไว้นะคะ เรารู้ค่า h แล้วเราก็ไปคูณด้วย3นะคะ เราก็เครื่องหมายเท่ากับ W เรารู้แล้วคือ300ก็เอา300เข้ามาใส่นะคะ เสร็จแล้วคูณกับ L L คือความหนานะคะก็คือ5เพราะฉะนั้น300คูณ5ได้เท่ากับ 1,500 แต่มันติดสมการนะคะฝั่ง e อยู่นะคะ ก็ทิ้ง e ไว้แล้วก็ย้ายนะคะ จากเครื่องหมายคูณที่มันเป็นคูณ3ย้ายมาก็ต้องเป็นหารถูกไหมลูกนะคะ ก็เอา3มาหาร 1,500 เพราะฉะนั้นนะคะ E ของเราจะมีค่าเท่ากับ 500 นิวตันนั่นเองนะคะ ก็คือพูดง่ายๆเราจะต้องออกแรงนะคะ ฟันแผ่นไม้เนี่ยเท่ากับ 500 นิวตัน เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจำสูตรการหาริมไว้นะ E คูณ H เท่ากับ W คูณ L นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆนะคะ ไปศึกษาวิดีทัศน์เรื่องล้อและเพลาเขาจะเป็นการทำของเล่นทางวิทยาศาสตร์ที่อาศัยหลักการเรื่องล้อและเพลาเข้ามานะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูนะ เผื่อได้ไปทดลองทำนะคะ เชิญไปชมพร้อมกันค่ะ
ผมก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆเราทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบิสเตอร์อินอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำรถซิ่งพลังยางนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็อุปกรณ์การทำกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆรถพลังยางของผมเท่ดีไหมครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ นี่ว้าว <laughs> เป็นยังไงบ้างครับโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยวิ่งดีนะฮะ <laughs> โอเคก็จะวิ่งประมาณนี้แหละครับผม โอเคถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์หรือกดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆนะคะสำหรับการทำของเล่นนะคะรถพลังยางที่นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องล้อและเพลานะคะมาควบคู่ไปนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวครูก็จะมาสรุปนะคะเกี่ยวกับเรื่องล้อและเพลาให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆคะเด็กๆเห็นรูปนะคะต่อไปนี้ไหมครูมีรูปมาให้เด็กๆดูนะคะถึง4รูปเลยนะคะรูปแรกเด็กๆคุ้นตาอยู่แล้วพวงมาลัยรถยนต์นะคะรูปที่2ก็คือคว้านตักน้ำจากบ่อนะคะคว้านเนี่ยมันก็จะคล้ายรูปร่างคล้ายกับรอกนะคะแต่ก็จะเป็นเอาเรื่องล้อและเพลาเข้ามาใส่นะคะเช่นเดียวกับคว้านไอ้รูปที่3นะคะหรือสมอเรือนะคะจากอุปกรณ์พวกนี้นะคะเขาก็จะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องล้อและเพลามาประยุกต์นะคะทีนี้นะคะพอเราบอกว่าเขานำความรู้เรื่องล้อและเพลามาประยุกต์เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าล้อและเพลาเนี่ยมันเป็นเครื่องกลนะลูกนะคะเช่นเดียวกับริมรอกนะคะสกรูนะคะที่เราได้เรียนไปพวกนี้นะคะ เราบอกว่ามันเป็นเครื่องกลนะแล้วมันต้องเป็นเครื่องกลประเภทผ่อนแรงด้วยนะคะโดยที่มันจะประกอบถ้าดูจากรูปนะคะล้อและเพลาเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยวัตถุทรงกระบอก2อันติดกันนะคะโดยอันใหญ่เราจะเรียกว่าล้อนะคะส่วนอันเล็กเราจะเรียกว่าเพลาเพราะฉะนั้นดูจากรูปพวงมาลัยที่ขับนะคะอีตรงที่มือจับเนี่ยเราจะเรียกว่าล้อส่วนอีอันเล็กๆที่ยื่นลงไปนะคะตรงที่เราหมุนๆนะอันนะเราจะเรียกว่าเพลา อย่างคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเอ้ยรถมีปัญหาเพลานะคะมีปัญหาให้รู้ไว้นะก็คืออีตรงส่วนนั้นนะคะทีนี้นะคะพอเราบอกว่าล้อและเพลานะมันเป็นเครื่องกลใช่ไหมลูกหนูดูจากรูปไปด้วยนะคะพอมันเป็นเครื่องกลที่ช่วยในการผ่อนแรงเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยส่วนที่เราเรียกว่าล้อแล้วก็ส่วนที่เรียกว่าเพลา ดูจากรูปหนูเห็นคำว่าล้อใช่ไหมอันนี้คือล้อเพลาก็คือส่วนที่เชื่อมติดระหว่างล้อนะคะออกมานะคะเห็นไหมไอ้แท่งสีน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆเนี่ยอันนี้เราจะเรียกว่าเพลานะคะ ทีนี้การที่ล้อและเพลามันทำงานได้เนี่ยมันจะต้องใช้เชือกนะคะ2เส้นโดยที่พันล้อนะคะเส้นหนึ่งส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเขาจะพันรอบเพลา แต่ทิศทางในการพันของมันจะไม่มีทิศทางเดียวกันนะเด็กๆการพันนะคะของเชือกนะคะหรือว่าสายพานถ้าเป็นในเครื่องยนต์เนี่ยคือสายพานนะคะ มันจะต้องพันกันไปคนละทาง โดยปลายข้างหนึ่งนะคะของเชือกหรือสายพานเนี่ยนะคะมันจะพันรอบเพลา พอพันรอบเพลาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องผูกติดกับวัตถุที่เราต้องการนะคะที่ทำให้มันเกิดการหมุนเกิดการเคลื่อนที่ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งของเชือกนะคะก็จะพันนะคะรอบล้อเพื่อให้เราใช้ในการออกแรงดึงนะคะประเภทต่างๆได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือล้อและเพลาทีนี้ล้อและเพลาเนี่ยเราจะหาจากสูตรนะคะ ER เท่ากับ WR E คืออะไร E ก็คือแรงนะลูกที่เราเรียกว่าแรงพยายามมันจะเหมือนลิ่มอยู่แล้วนะคะแต่ในที่นี้ E ก็คือแรงพยายามที่เราออกแรงดึงนะคะ หรือถ้าลิ่มก็คือออกแรงต่อถูกไหมลูกมันมีหน่วยเป็นนิวตันส่วน R คืออะไร R ก็คือรัศมีนั่นเองรัศมีของล้อนะ R ใหญ่นะลูก R ใหญ่คือรัศมีของล้อส่วน R เล็กนะคะก็คือรัศมีของเพลามีหน่วยเป็นเมตรทั้งคู่เลยนะลูกส่วน W คืออะไร W ก็คือแรงที่ต้านนะคะทานน้ำหนักของวัตถุหรือว่าตัวมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองแต่เด็กๆดูจากรูปพี่กิ๊กครูบอกว่ามันเท่ากับ ER E คูณ R เท่ากับ W คูณ R ใช่ไหมแต่เราอาจจะไม่ใช้ E คูณ R ก็ได้มันจะเหมือนลิ่มเลยนะคะ เราใช้ F คูณ R เท่ากับ W คูณ R ก็ได้เปลี่ยนจาก E เป็น W นะคะ E หรือ FW ก็คือแรงนั่นแหละที่เราพยายามนะคะในการที่จะดึงเอกเพลาขึ้นมาดึงวัตถุขึ้นมานั่นเองนะใช้สูตรนี้นะลูกทีนี้นะคะจากที่ครูพูดไปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะมีเรื่องล้อและเพลาเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะอย่างบางคนบอกว่ารถวิ่ง มีล้อ ล้อของรถยนต์เนี่ยมันจะต้องต่อเชื่อมกับตัวเพลานะคะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนหรือเคลื่อนย้ายได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าล้อและเพลาในชีวิตประจำวันของเราถูกนำไปประยุกต์ใช้ในด้านอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูค่ะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมนะคะภาพนี้ครูจำลองขึ้นมาใครเคยเล่นบ้างเขาเรียกว่าอะไร ชิงช้าสวรรค์ถูกไหมลูกนะคะชิงช้าสวรรค์เนี่ยต้องประกอบไปด้วยล้อถูกไหมคะล้อคือตรงไหนก็คืออีตรงกลมๆนั่นแหละนะคะส่วนอีกอันนึงก็คือเพลาเพลาก็คือส่วนที่ต่อก้านลงมาถูกไหมคะทีเนี้ยในอันเนี้ยมันจะเป็นนะคะการออกแรง นะคะ ออกแรงหมุนนะคะพอเราออกแรงหมุนล้อนะคะก็จะทำให้เพลาเนี่ยนะคะ หมุนตามไปด้วยนะคะช่วยในการผ่อนแรงนั่นเองนะคะอันนี้นะเราสังเกตล้อหมุนนะคะเพลาก็ต้องหมุนไปด้วยนะคะเพื่อช่วยในการผ่อนแรงนั่นเองเด็กๆก็เคยเล่นเนาะนะคะตามสวนสนุกนะคะหรือบางคนอาจจะเคยไปงานวัดเนี่ยก็เคยนั่งชิงช้าสวรรค์นะครูว่ามันก็ดีนะมันก็สนุกดีนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกนะคะถึงด้านความปลอดภัยด้วยนะคะ ว่า ในส่วนของล้อเขาเนี่ยมีการชำรุดไหมนะคะหรือตรงเพลาที่ใช้ในการขับเคลื่อนเนี่ยมันมีการชำรุดไหมไม่งั้นนะคะอันตรายเหมือนกันนะสำหรับของเล่นชนิดนี้นะคะ ไปดูอันต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะครูพูดถึงการจำลองพัดลมนะคะพัดลมก็อยู่ในประเภทล้อและเพลาเช่นเดียวกันนะคะตัว ไอ้ตรงที่หมุนหมุนน่ะนะคะอันเนี้ยเราจะเรียกว่าล้อส่วนเพลาก็คือตรงเป็นที่สีชมพูอ่ะยื่นสีชมพูต่อมานะคะอันเนี้ยแหละเราจะเรียกว่าเพลานะคะแต่มันจะต่างจากไอ้อันแรกชิงช้าสวรรค์เนี่ยคือล้อมันหมุนใช่ไหมพอล้อมันหมุนเพลามันก็จะหมุนตามแต่อันเนี้ยหนูจะต้องออกแรงหมุนเพลาก่อนนะคะคือเพลามันต้องทำงานนะคะอีตรงก้านๆเนี่ยที่ต่อเชื่อมกับใบพัดกลมๆเนี่ยมันต้องทำงานก่อนพอมันทำงานแล้วนะคะก็จะทำให้ล้อหรืออีตัวใบพัดของเราเกิดการหมุนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แตกต่างกันนะคะระหว่างไอชิงช้าสวรรค์ กับตัวของพัดลมนะคะก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้นั่นแหละในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะมากนะบ้านทุกบ้านมีพัดลมอยู่แล้วนะคะแต่บางคนบอกบ้านหนูรวยไม่มีพัดลมมีแอร์นะคะอันนั้นก็ให้เรานึกภาพตามนะว่าส่วนของล้อคือตรงไหน แล้วก็ส่วนของเพลาคือตรงไหน แต่หลักการทำงานของมันง่ายๆเลย คือเราต้องออกแรงหมุนเพลาก่อน เพลาต้องหมุนก่อน พอเพลาหมุนเสร็จแล้วนะคะ อีตรงพัดลมนะคะ ตรงใบพัดลมหรือวงกลมเนี่ย ก็จะเกิดการหมุนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ประเภทของล้อและเพลาในชีวิตประจำวันที่พบเห็นได้บ่อยนะ แล้วก็ทุกบ้านก็มีเลยนะคะ ทีนี้นะคะ อันนี้ก็เก็บความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับพัดลม พัดลมเราเวลาเราเลือกซื้อเราก็ต้องเลือกที่ประหยัดไฟเบอร์ 5 นะลูก อันนี้ช่วยในการประหยัดไฟได้นะคะ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปค่ะ อันนี้นะคะทุกบ้านก็มีอยู่แล้วเนาะนะคะ ลูกบิดนั่นเองนะคะ ลูกบิดก็นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องล้อและเพลาเข้ามาใช้งาน ถ้าเราดูสังเกตนะ ไอ้ส่วนล้อก็คือไอ้กลมๆที่เราใช้บิดใช่ปะ ส่วนเพลาก็คือต่อยื่นมาอีตรงคอมันนั่นแหละนะคะ บางคนบอกอุ้ยลูกบิดหนูเสียนะคะ เราไม่ได้เสียตรงล้อนะลูก แต่ไอ้ส่วนที่เราเสียแล้วเราหมุนไม่ได้อะคือส่วนของเพลานะคะ เพราะการทำงานของลูกบิดเนี่ยนะคะ มันจะเหมือนกับชิงช้าสวรรค์เลยนะคะ ก็คือเราต้องออกแรงหมุนตรงล้อก่อน พอเราหมุนตรงล้อหมุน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 นะคะ หมุนตรงล้อเวลาที่เราจะเปิดประตูเนาะเราต้องหมุนตรงล้อถูกปะไม่มีใครไปจับหมุนตรงเพลานะคะ พอเราหมุนตรงล้อเนี่ยเพลามันจะหมุน พอเพลามันจะหมุนนะคะ มันก็เลยทำให้เราเปิดประตูได้นะคะ หรือปิดประตูได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะการผ่อนแรงได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าบ้านใครนะคะที่บอกว่าอุ๊ยลูกบิดหนูเสีย ส่วนมากมันไม่ได้เสียจากล้อนะ มันเสียจากเพลาเนี่ยแหละนะคะ เพลามันมีปัญหา เคยไหมที่เราแบบบิดประตูห้อง แล้วแบบมันเหมือนฟรีตามกันหมดเลย ธรรมดาการที่เราจะเปิดประตูห้องได้เนี่ย ตัวเพลาแล้วก็ล้อมันจะต้องมีทิศทางตรงกันข้ามกันนะ มันถึงจะเปิดได้ หรือมันจะปิดได้ แต่เราเคยไหมที่แบบเรารู้สึกว่าทั้งไอ้ล้อและเพลามันหมุนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อย่างถ้ามันหมุนไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยรู้ไว้เลยอันนั้นคือลูกบิดเสียแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของของเล่น รถพลังยางของหนูนั่นแหละนะคะ เด็กๆลองเอาไปทำดูนะ อันนี้ง่ายเขาใช้ตะเกียบนะคะ2อันนะคะ แล้วก็ใช้ตะเกียบทำเป็นล้อนะลูก 2 อันเหมือนกันนะคะ ใส่กระดาษลงไปให้เป็นวงล้อนะคะ เสร็จแล้วก็พันออกมา ตรงส่วนของล้อก็คืออีตรงกระดาษใช่ป่ะ ส่วนอีตรงเพลาก็คือเราดูภาพอันบนนะ ก็คือไอ้อันสีแดงๆอ่ะที่ต่อเชื่อมระหว่างล้อนะคะ อันเนี้ยในส่วนของล้อนะคะ มันก็จะเป็นประเภทเดียวกับพัดลม เหมือนกับ ยางล้อรถเลยนะคะ ก็คือเราต้องออกแรงหมุนเพลาก่อน นะคะ พอเราออกแรงหมุนเพลาอ่ะ ก็เลยจะทำให้ล้อหมุน ซึ่งอันเนี้ยนำไปประยุกต์ใช้เลยเกี่ยวกับล้อรถของเรานะคะ การที่รถจะเคลื่อนที่ได้ล้อมันยังไม่เคลื่อนที่ก่อนนะคะ ส่วนที่เคลื่อนที่ก่อนก็คือเพลา ถ้าเพลาไม่เคลื่อนที่ล้อก็จะไม่เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเนี่ยรถหนูอ่ะครูคุณพ่อบอกมันมีปัญหา เพลาขับอ่ะมีปัญหา เพลาขับมีปัญหาก็คือหนูลองนึกถึงดิเพลามันไม่ทำงานอ่ะ เพลามันไม่ทำงานล้อมันก็ไม่ทำงานไปด้วยนะคะ เพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ ตรงส่วนของเพลาขับเพื่อที่ให้รถเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ ล้อเกิดการหมุนแล้วก็เคลื่อนที่ได้อันนี้ก็ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะ ใกล้ตัวมากเลยนะ แต่เด็กๆอย่าลืมไปลองทำนะ อันเนี้ยสนุกนะคะ มันเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องล้อและเพลาแล้วก็การสะสมพลังงานศักย์ในยางมาใช้ด้วยนะคะ ใช้ทั้งสองเรื่องในการประยุกต์ใช้เลยนะลูกนะ ต่อไปค่ะ ไปดูอันต่อไปเลย ต่อมาอันนี้เนาะมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะคนต่างจังหวัดอะที่เขาใช้ตักน้ำในบ่อแล้วก็โยกขึ้นมานะคะ ก็จะใช้หลักการล้อและเพลาเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยอันเนี้ยใช้หลักการเลย นะคะ คือเราต้องหมุนล้อก่อน หมุนล้อก่อนนะคะ พอเราหมุนล้อเพลาก็จะเกิดการทำงานนะคะ อันนี้ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายมากเลยนะคะ ต้องหมุนล้อลงไปก่อน แล้วเพลามันถึงจะทำงาน ถ้าเราไม่หมุนล้อไปนะ เพลามันก็จะไม่ทำงาน เราก็จะไม่สามารถตักน้ำขึ้นมาได้ อันนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ตามต่างจังหวัดนะ เขาก็ยังมีการใช้อยู่นะ คนต่างจังหวัดมักจะนิยมใช้น้ำบาดาลนะคะ มากกว่าน้ำประปา เพราะอะไรเขาบอกว่าจะช่วยในการประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็ น้ำบาดาลเนี่ย คนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาบอกว่ามันรู้สึกเย็นแล้วก็มันไม่ได้มีส่วนของนะคะ สารเคมีอะไรต่างๆ อย่างน้ำประปาเนี่ยเราก็จะมีการใส่คลอรีนถูกไหมลูกนะคะ แต่น้ำบาดาลน่ะไม่ต้อง แต่เราสังเกตเวลาที่เราอาบน้ำบาดาล เราจะล้างสบู่ไม่ค่อยออก เวลาที่เราอาบน้ำเราจะรู้สึกว่ามันลื่นๆนะคะ เป็นเพราะว่าน้ำบาดาลนะคะ มันมีความเป็นด่างนั่นเองนะลูกนะ มันก็เลยเหมือนล้างไม่ค่อยออกนะคะอ่ะต่อมาอุปกรณ์อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรเด็กๆ ไขควงใช่ไหมนะคะ บางคนเรียกว่าสักุไรนะคะ แต่ส่วนมากนิยมเรียกว่าไขควง อ่ะเวลาที่การทำงานของมันเนี่ยนะคะ ดูตรงล้อ ล้อก็คือไอ้กลมๆที่หมุนๆนะคะ ส่วนเพลาก็คืออีตรงปลาย การทำงานของมันเราจะต้องหมุนล้อก่อน ถูกปะเราต้องหมุนล้อก่อน พอเราหมุนล้อเพลาก็จะเกิดการทำงานนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่หมุนล้อเราไปหมุนเพลาล้อมันก็ไม่ทำงานนะคะ หลักการง่ายๆเลยถ้าเราต้องการนะคะ เราจับตรงไหนแล้วตรงนั้นมีการหมุนมันจะทำงานมากก่อนนะคะ เช่นอันเนี้ยเราจะไขสิ่งของนะคะ เราก็ต้องจับตรงส่วนล้อของมันก็คือจับอีตัวด้ามเนาะแล้วก็หมุนนั่นเอง พอหมุนนะคะเพลาของมันก็จะทำงานไอ้ปลายแหลมๆเนี่ยมันก็จะไปหมุนกับตัวน็อตอีกทีนึงหรือปลายที่มันเป็นแฉกๆสี่แฉกนะคะ มันก็จะไปหมุนตัวน็อตอีกทีหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆเลย เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวของเรานะคะ ก็จะเป็นการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของล้อและเพลาเนี่ยมาประยุกต์ค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะคะ สว่านหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็จะมีในส่วนเรื่องของล้อและเพลามานะคะ และภาพสุดท้ายที่ครูจะให้เด็กๆดูไปดูค่ะ ภาพนี้เราเห็นชินตาเนาะนะคะ มันก็จะเหมือนอันแรกที่ครูอธิบายไป แต่อันนี้เขาเรียกว่าอะไร พัดลมเพดานนะคะ พัดลมเพดานเห็นชัดมากเลยลูกนะคะ ก็จะมีตรงส่วนล้อ เพลาก็คือไอ้ยื่นที่ติดจากล้อมาเนี่ยแหละของหนูนะคะ การทำงานของพัดลมเนี่ย การที่พัดลมมันจะหมุนได้เนี่ย มันต้องหมุนที่ใบพัดก่อน หรือมันหมุนที่เพลาก่อน นะคะเด็กๆลองนึกซินะคะ การทำงานของพัดลม เราจะต้องออกแรงหมุนไปที่เพลาก่อนนะลูก พอออกแรงหมุนไปที่เพลาเหมือนเราเปิดสวิตช์ไฟนะคะ หรือว่าเราต้องการเปิดพัดลมละ มันก็จะเพลาของมันเนี่ยจะทำงานก่อน เพลามันจะหมุน พอเพลาจะหมุนนะคะ ล้อก็จะหมุนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหลักการทำงานของพัดลมเลย ไม่ว่าจะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะคะ หรือพัดลมเพดาน หรือพัดลมติดฝาผนัง พวกนี้ใช้หลักการเดียวกันเลย คือเพลาต้องเคลื่อนที่ก่อนนะ แล้วล้อจะเคลื่อนที่ได้นะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ในวันนี้ ครูก็หวังว่านะคะเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถบอกได้นะคะว่าอันเนี้ยนะคะเป็นอุปกรณ์นะคะที่นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องล้อและเพลาไปใส่นะคะ เพื่อที่จะเอามาดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ช่วยในการผ่อนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะลูก แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะเด็กๆคะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะจบกันนะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะลูก ตรงนี้มีส่วนของคะแนนให้นะคะ เอาไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะ สวัสดีค่ะ